สวัสดีค่ะ มารู้จักกับกาแฟเทอร์ปีนของ BNN Direct นะคะ เห็นไหมคะ กล่องอย่างหรูเลยค่ะ สายเขียวมาเลยเชิญทางนี้นะคะ มีอย.รายแรกเลยค่ะ กาแฟเทอร์ปีนค่ะ BNN Direct นะคะ มีอยู่ที่สิบ ซองนะคะ กล่องหนึ่งนะคะ ซองหนึ่งจะมีสิบห้ากรัมนะคะ หรูเลยนะคะ อ่ะมาดูว่า ข้างในเป็นยังไงบ้าง ดูกล่องนะคะ กล่องเป็นลิ้นชักเลยนะคะ แกะง่ายสบายนะคะ อ่า เห็นไหมคะ แอนแอนแอน เป็นลิ้นชักออกมานะคะ ดูสิคะ ซองอย่างสวยเลยค่ะ พรีเมียมเลยนะคะ อย่างหนาเลยค่ะ ป้องกันอุณหภูมิได้เลย พวกอุณหภูมิร้อนอะไรประมาณเนี้ย แสงแดดอะไรเงี้ยค่ะ ป้องกันได้เลยนะคะ และมีอย.มีส่วนผสมให้เห็นหมดเลยค่ะ อยู่ในซอง ครบหมดเลยค่ะ สวยยังไม่พอนะดูสิคะ สวยยังไม่พอ อร่อยด้วย หอมด้วย เก็บง่ายด้วยค่ะ เห็นไหมคะ เก็บง่าย วางที่ไหนก็ เรียบหรูค่ะ ดูดีนะคะ สายเขียวเชิญเลยค่ะนะคะ ที่ BNN ค่ะ เจ้าเดียวเจ้าแรกของประเทศไทยนะคะ สวัสดีค่ะ